สักเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นหนึ่งในตำนาน
ใช
อะไรอ่ะ
่
ก็ว่าได้
ไปที่
นะครับ
อุบลราชธานี
มีตำนานอะไรคะ
ดิฉันพาไปดูเพราะว่า ไทยแลนด์ แมกกาซีน ในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของพระเจ้าใหญ่อินแปลงเคยได้ยินไหมนะคะเขาบอกว่าเป็นที่เคารพของชาวเมืองดอกบัว
อืม
ครับ
นะคะแล้วเราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศที่แม่น้ำมูลด้วยไปติดตามจากรายงาน ไทยแลนด์ แมกกาซีน ค่ะ
เสียงสวดมนต์ของเหล่าพุทธศาสนิกชนในวันธรรมสวนะภายในอุโบสถวัดมหาวนารามหรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดป่าใหญ่พระเจ้าอินแปลงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เบื้องหน้าพระประธานนามพระเจ้าใหญ่อินแปลงพระพุทธรูปปางมารวิชัยก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองทั้งองค์เป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบลาวหน้าตักกว้างสามเมตรสูงห้าเมตรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวเมืองดอกบัวมาช้านาน ตำนานการสร้างพระเจ้าใหญ่อินแปลงมีอยู่หลายตำนานหนึ่งในนั้นได้เล่าขานกันเอาไว้ว่า ขณะที่ก่อสร้างอยู่ได้มีฝนตกฟ้าร้องตลอดเวลาพอถึงตอนดึกก็มีแสงสว่างเต็มบริเวณวัดไปหมดผู้คนต่างก็ตื่นตกใจและมาดูก็ไม่เห็นมีอะไรต่างก็กลับสู่บ้านเรือนของตนพอรุ่งเช้าปรากฏว่าพระพุทธรูปที่สร้างยังไม่เสร็จนั้นได้สำเร็จเรียบร้อยสวยงามเป็นอย่างยิ่ง พอเห็นเป็นอย่างนั้นชาวบ้านต่างก็พูดกันว่าเทวดามาสร้างพระอินทร์แปลงร่างลงมาสร้างจึงได้สวยงามขนาดนี้ถ้าเป็นคนธรรมดามาสร้างจะไม่สวยงามได้ถึงเพียงนี้ประชาชนส่วนใหญ่จึงเชื่อว่าพระอินทร์แปลงร่างลงมาสร้างเสริมรูปร่างหน้าตาของพระพุทธรูปองค์นี้จึงได้สวยงามยิ่งนัก เหตุนั้นจึงได้ขนานนามว่าพระเจ้าใหญ่อินแปลง หลังจากกราบพระเจ้าอินแปลงแล้วเราก็ออกเดินทางต่อไปที่วัดหนองบัวหรือวัดพระธาตุหนองบัวอยู่ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีบนถนนธรรมวิถีแยกจากถนนชยางกูลไปทางทิศตะวันตกประมาณห้าร้อยเมตรสร้างมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจคือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ ยี่สิบห้า ศตวรรษของพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นั้นได้จำลองแบบมาจากเจดีย์ที่พุทธคยาประเทศอินเดียเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุรอบองค์พระธาตุเป็นกำแพงแก้วซึ่งทั้งสี่มุมของกำแพงแก้วได้ประดิษฐานพระเจดีย์ขนาดเล็กอีกสี่องค์ ภายในองค์พระธาตุนั้นมีประตูทางเข้าทั้งสี่ด้าน พระธาตุองค์เดิมมีขนาดกว้างด้านละห้าเมตรสูงประมาณสิบเจ็ดเมตรเมื่อสร้างใหม่ครอบองค์เดิมพระบรมธาตุที่เห็นในปัจจุบันจะมีขนาดใหญ่มาก ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละสิบเจ็ดเมตรสูงห้าสิบหกเมตรเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ภายในเป็นพระบรมธาตุย่อส่วนปิดทองมีฉัตรห้าชั้นลงรักปิดทองส่วนยอดฉัตรที่เป็นรูปดอกบัวตูมนั้นเป็นเนื้อทองคำแท้หนักสามสิบเอ็ดบาท วันนี้ไทยแลนด์ แมกกาซีนขอลาเมืองดอกบัวแห่งนี้ไปด้วยวิถีชีวิตของลูกแม่มูลสายน้ำสำคัญที่เป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชาวอุบลราชธานีมาช้านาน Sanit ขันทองถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
เห็นแล้วอยากเซิง
อืม
ได้ยินแล้วอยากเซิงขึ้นมาทีเดียว
ใช่
ใช
นะคือ
่
เฮ้อ
คือขนาดเราผมเราก็ไม่ได้มีเชื้อสายอีสานนะนะฮะแต่ได้ยินเพลงแบบนี้มันมันมีอาการแบบ
ใช่ค่ะ ขาต้องไปมือต้องมา
เออมันโจ๊ะขึ้น
มัน
อย่างงี้
มาทันทีเลยอ่ะ
มันมันมัน
อ๋อ
นะ
อืม
อ่ะรอดูเพราะว่าจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะคะทุกครั้งที่มีเทศกาลเข้าพรรษานี่นะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆเยอะเลยโดยเฉพาะการประกวดเทียน
คะ เหรอ
อืม
แกะสลักไง
อ๋
สวยมาก
เขาดังมากนะระดับ
สวยจนแบบ
อ
โลก
เวลาเห็นแล้วรู้สึกเสียดายว่า
ไม่อยากจะเอาไปจุดเลย
ใช่หรือแบบเสร็จแล้วเอาไปไหนที่ผมเคยพูดไงบอกว่า
อ๋ออ๋อจำได้ละจำได้ละ อืมอืม
ค่ะ
เวลาเสร็จประเพณีเราเอาไปไหนทำไม
อืม
น่าจะเอาไปโชว์
ไม่เอาเข้าพิพิธภัณฑ์ใช่เอาไปโชว์ไว้
อืม
ค่ะ
มันสวยมากวิจิตรไปหมดเลยนะครับ
ค่
ค่ะ
อามาต่อกัน
ะ